ตอนที่210เกิดมาเพื่อเป็นดาวอัปมงคลของเขา พวกท่านกินข้าวกันแล้วหรือเมื่อคืนพักผ่อนเป็นอย่างไรบ้างหนิงตงเซิ่งนำคนเข้ามาส่งอาหารเช้าที่นี่เขามองถ้วยโจ๊กที่ว่างเปล่าบนโต๊ะด้วยความหงุดหงิดที่ตนมาช้าเกินไป หลินเว่ยเว่ยกล่าวพร้อมรอยยิ้มพอใช้ได้ดูแค่พลังที่ข้ามีก็รู้แล้วหนิงตงเซิ่งหันไปมองหลินจือเหยียนที่หาวอยู่บ่อยครั้งหลินเว่ยเว่ยจึงรีบอธิบายเขารักสบายชอบตื่นสาย หลินจือเหยียนอยากจะหันไปเถียงแต่ก็โดนพี่รองใช้สายตาขู่ไว้เขาจึงได้แต่ก้มหน้าพลางกัดซาลาเปาด้วยความหงุดหงิดหนิงตงเซิ่งพูดกับหลินเว่ยเว่ยหลินกูเหนียงจะออกนอกเมืองเลยหรือคิดจะเดินเล่นในเมืองต่ออีกหน่อย หลินเว่ยเว่ยส่ายหน้าต่อไปมีโอกาสก็ค่อยมาเดินเล่นใหม่พอได้อาหารบรรเทาทุกข์แล้วต้องรีบกลับบ้านเพราะในหมู่บ้านเหลือแค่เด็กผู้หญิงและคนแก่ที่อ่อนแอทำให้ข้าไม่วางใจเลยหนิงตงเซิ่งเผยท่าทางเข้าใจข้าจะเรียกรถม้ามาที่นี่เพื่อส่งพวกท่านออกนอกเมือง หลินเว่ยเว่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดเนื่องจากเมื่อคืนนี้ไข้ขึ้นร่างกายจึงยังล้าอยู่บ้างพอนั่งรถมาออกจากเมืองแล้ว นางก็เห็นพวกชาวบ้านฉือหลี่โกกำลังขนข้าวสารขึ้นเกวียนหรือรถเข็นล้อลากหมดแล้ว นี่รับอาหารกันหมดแล้วหรือหลินเว่ยเว่ยประเมินปริมาณของข้าวสารดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นไม่น้อย ผู้ใหญ่บ้านตอบด้วยสีหน้าดีใจท่านนายอำเภอรับประกันให้พวกเราผู้ที่ไม่ได้มาเอาข้าวด้วยตัวเองก็สามารถรับแทนได้ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอไม่อย่างนั้นเราคงต้องพาพวกชาวบ้านมาอีกรอบ หลิวต้าซวนเบียดเข้ามาแล้วยื่นกล่องเล็กๆใส่มือนางนี่เป็นของที่ใต้เท้าซื่อจือสื่อคนมามอบให้โดยบอกว่าต่อไปถ้าเจ้าเจอปัญหาอันใดก็นำมันไปที่จวนหมี่หนองปะระจำชิงอันหรือไม่ก็จวนหมินอ๋องที่เมืองหลวง หลินเว่ยเว่ยเปิดกล่องแล้วหยิบป้ายหยกเนื้อใสออกมาจากด้านในว้าวดูจากสีแล้วน่าจะมีราคาไม่น้อยเลยด้านบนสลักลูกสุนัขเอาไว้ดูมีชีวิตชีวาใช่ย่อย มันคือกิเลนเจียงโม่หานถึงขั้นมองสายตาลุกวาวของเด็กตัวแสบอย่างหมดถ้อยคำที่จะกล่าวออกมา แต่แล้วเขาก็กลัวว่านางจะเล่นพิเรนนำป้ายหยกไปขายป้ายหยกชิ้นนี้แสดงถึงตัวตนของหมินอ๋องซื่อจือหากนำไปที่จวนหมินอ๋องไม่ว่าเจ้าเผชิญปัญหาที่ยากลำบากเพียงใดพวกเขาก็จะช่วยเหลือเจ้า ถ้าเช่นนั้นหากไม่มีปัญหาอันใดก็สามารถนำมันไปแลกเงินสักหมื่นตำลึงที่จวนหมินอ๋องได้หรือดวงตาของหลินเว่ยเว่ยเป็นประกาย เจียงโม่หานมองเข้าไปในส่วนลึกของดวงตานางเขาอยากยืนยันว่านางกำลังคิดจริงจังหรือไม่เจ้าขาดแคลนเงินมากเลยหรือคำมั่นสัญญาเพียงชิ้นเดียวของหมินอ๋องซื่อจือสามารถปกป้องชีวิตได้ในยามเข้าตาจนมีเพียงคนโง่เท่านั้นที่จะนำไปแลกเป็นเงิน ถูกต้องตอนนี้บ้านเราไม่ขาดแคลนเงินดังนั้นต้องเก็บไว้ก่อนหลินเว่ยเว่ยนำป้ายหยกกิเลนเก็บเข้ากล่องหลังจากนั้นก็ยัดใส่อ้อมแขนของหลินจือเหยียนกอดไว้ในดีนี่เป็นเงินหมื่นตำลึงเชียวนะ หลินจือเหยียนทำเหมือนกอดเผือกร้อนแต่ก็ค่อยๆประคองกล่องราวกับของแสนเปราะบางเพราะกลัวหยกจะกระแทกกับตัวกล่องไปมา ก่อนออกเดินทางมีทหารของทางการเดินเข้ามากลุ่มหนึ่งผู้บัญชาการพูดกับผู้ใหญ่บ้านว่าใต้เท้าหวังให้พวกเราไปส่งพวกเจ้า เพราะนายอำเภอหวังทราบว่าหมินอ๋องซื่อจือมอบป้ายหยกกิเลนแทนตนให้กูเหนียงน้อยแซ่หลินนับว่าตระกูลหลินช่างไร้กาจสามารถทำให้จวนหมินอ๋องติดหนี้บุญคุณได้สู้ผูกสัมพันธ์ไว้ดีกว่าสร้างความประทับใจให้จวนหมินอ๋องได้เห็นเสียหน่อย การเดินทางกลับฉือหลีโกต้องใช้เวลา 4-5 ชั่วยามเป็นเส้นทางขึ้นเขาตลอดพวกเขานำข้าวสารกลับไปเยอะเช่นนี้ย่อมไม่ปลอดภัยท่านนายอำเภอคิดได้รอบคอบเสียจริง ผู้ใหญ่บ้านและชาวฉือหลีโกต่างรู้แก่ใจดีว่าเท้าเปื้อนโคลนของพวกตนมีสิ่งใดให้นายอำเภอจดจำสุดท้ายก็ไม่ใช่เพราะเห็นแก่หน้านางหนูรองและบัณฑิตเจียงหรอกหรือ ในระหว่างนั้นความศรัทธาที่พวกชาวบ้านฉือหลีโกมีต่อหลินเว่ยเว่ยและเจียงโม่หานก็เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะหลินเว่ยเว่ยที่คราวนี้นางถึงขั้นช่วยชีวิตหมินอ๋องซื่อจือเอาไว้ ตอนที่มอบป้ายหยกให้ก็กล่าวแล้วว่าเจ้าป้ายหยกอันนี้สามารถสนองทุกคำขอของนางหากนางเอ่ยปากให้จนหมินอ๋องรับเป็นบุตรสาวบุญธรรมฐานะจะไม่สูงขึ้นทันตาหรอกหรือไม่แน่ว่าฉือลีโกของเราอาจมีจวินจูหนึ่งปรากฏตัวขึ้นก็ได้ สายตาของผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านฉือลีโกที่ใช้มองหลินเว่ยเว่ยเปลี่ยนไปทันทีราวกับนางมีแสงอันล้ำค่าปรากฏออกมาจากตัวควรค่าแก่การปกป้องและดูแลเป็นอย่างยิ่ง ระหว่างทางกลับนี้เหมือนหลินเว่ยเว่ยจะลืมคำมั่นสัญญาหรือป้ายหยกจนสิ้นนางลงไปช่วยผลักเกวียนเป็นครั้งคราวหรือช่วยแบกข้าวบ้าง นางยังเป็นเหมือนเมื่อก่อนไม่มีผิดคือชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่สุด ส่วนเจียงโม่หานที่ขับเกวียนเทียนล่อก็บอกจะเปลี่ยนหน้าที่กับนางหลายครั้งเพื่อให้นางมานั่งพักบนเกวียนบ้างแต่นางไม่ฟังท้ายที่สุดเจียงโม่หานจึงโมโหขึ้นมาจริงๆนางถึงได้ปีนมานั่งบนเกวียนเยี่ยงเด็กดีที่จริงนางหายป่วยแล้วทั่วทั้งตัวเต็มไปด้วยพลังที่ใช้ไม่หมด บัณฑิตน้อยทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เกินไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นห่วงนางหรือขณะครุ่นคิดอย่างหวานชื่นหลินเว่ยเว่ยก็หันไปขยิบตาให้อีกฝ่าย เจียงโม่หานสะดุดเท้าซ้ายของตนจนแทบล้มแต่แล้วเขาก็รีบเดินต่อไปขณะเดียวกันก็มีเสียงหัวเราะของเด็กตัวแสบดังมาเป็นระยะ นางเกิดมาเพื่อเป็นดาวอัปมงคลของเขา เมื่อขนข้าวเพื่อข้ามภูเขาลูกใหญ่มาแล้วสองลูกพวกเขาก็มาถึงเขตเริ่นอันระยะทางซับซ้อนและอันตรายที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้ว นายทหารหลายสิบนายกำลังจะเดินทางกลับอำเภอเป่าชิงทันที พวกเขาช่วยคุ้มครองมากว่าครึ่งวันอย่างไรก็จะให้กลับไปมือเปล่าไม่ได้หลินเว่ยเว่ยจึงนำเงินออกมา10 ตำลึงแล้วยัดใส่มือนายทหารพวกท่านลำบากกันมากน้ำใจเล็กน้อยอาจไม่น่าพอใจสักเท่าไรถือว่าเลี้ยงน้ำชาพวกท่านก็แล้วกัน นายอำเภอให้พวกเขามาส่งชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดิมทีก็รู้สึกไม่พอใจอยู่แล้วเพราะชาวบ้านนอที่พึ่งพาอาหารบรรเทาทุกข์จะมีดีอันใดคาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะนำเงินออกมาทีเดียวได้ถึง10 ตำลึงแต่มีเงิน10 ตำลึงก็สามารถซื้อข้าวได้ตั้งมากมายไม่ใช่หรือเจ้ายังมารับอาหารบรรเทาทุกข์เพื่อเหตุใด ต้องบอกก่อนว่านายทหารของทางการเดือนหนึ่งได้เงินอยู่เพียง1ตำลึงกว่าเท่านั้นนายทหารเหล่านี้แบ่งเงิน10ตำลึงกันก็เท่ากับได้เงินครึ่งเดือนแล้วการเดินทางครั้งนี้นับว่าไม่เสียเปล่า เมื่อพวกนายทหารรับเงินแล้วก็จากไปพร้อมรอยยิ้ม หลินจือเหยียนขมวดคิ้วแล้วกล่าวด้วยความไม่พอใจพี่รองเหตุใดท่านต้องให้เงินพวกเขาด้วยไม่ใช่นายอำเภอให้พวกเขามาส่งเราหรือเงิน10ตำลึงนั้นสู้เราเอาไปซื้ออาหารมาตุนไว้ช่วงฤดูหนาวไม่ดีกว่าหรือ หลินเว่ยเว่ยใช้นิ้วจิ้มหน้าผากของอีกฝ่ายก่อนจะกล่าวพร้อมรอยยิ้มเจ้านี่นะจะคิดเช่นนี้ไม่ได้ข้าไปสืบมาแล้วว่าภูเขา2-3ลูกที่เราผ่านมามีโจรออกปล้นอยู่บ่อยครั้ง เจ้าอย่ามองว่านายทหารมาส่งพวกเราแค่ไม่กี่นายทว่าบนตัวพวกเขาล้วนเป็นเครื่องแบบของทางการย่อมมาสร้างความหวาดกลัวแก่โจรภูเขานอกจากหมดทางเลือกแล้วพวกโจรภูเขาไม่มีทางหันมาสู้กับทางการเด็ดขาดถ้าไม่ได้ทหารเหล่านี้มาส่งนอกจากเราจะรักษาข้าวสารเหล่านี้ไม่ได้ทว่าอาจต้องบาดเจ็บล้มตายอีกด้วย นอกจากนี้ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งวันหน้าหากเราเจอปัญหาอันใดที่อำเภอถ้าแสดงตัวตนกับทางการแล้วอีกฝ่ายอาจยังจำเงินก้อนนี้ได้เขาจะไม่ยื่นมือเข้าช่วยเลยหรือพอลองคิดเช่นนี้ก็รู้สึกว่าเงินก้อนนี้ไม่ได้สูญเปล่าใช่หรือไม่ ถ้อยคำเพียงไม่กี่ประโยคก็ทำให้หลินจือเหยียนคิดตกแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านก็พยักหน้าเห็นด้วยพอกลับไปแล้วพวกเรา30กว่าครอบครัวจะรวมเงินกันแล้วคืนให้เจ้าที่คุ้มกันก็เป็นอาหารของทุกคนจะให้บ้านพวกเจ้าออกเงินฝ่ายเดียวไม่ได้ทุกคนเห็นด้วยหรือไม่ หนึ่งจวินจู่คือองค์หญิงหรือท่านหญิงขึ้นอยู่กับการสืบสายเลือดทางบิดาถือเป็นเชื้อพระวงศ์หญิงลำดับที่3